สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่เล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องลี้ลับที่เรียกได้ว่ามีผู้คนขอเข้ามามากมายที่สุดเรื่องหนึ่งของช่องหนุ่มคงกระพัน official เลยนะครับ เรื่องราวลึกลับนี้เป็นเรื่องราวของเสือสมิง ที่ในตำนานนั้นว่ากันว่าเสือสมิงนั้นมักจะเกิดจากคนที่มีอาคมแก่กล้านะครับแต่ว่าไม่สามารถควบคุมวิชาอาคมอันแก่กล้าของตนเองไว้ได้ ทำให้แปลงร่างกลายเป็นเสือ แล้วเมื่อลุ่มหลงในวิชาดังกล่าวมาก จากมนุษย์ที่กลายเป็นเสือก็ทำให้คืนร่างเดิมไม่ได้ และต้องคอยอาศัยอยู่ในป่าลึกเพื่อคอยกัดกินผู้ที่ผ่านไปผ่านมาในป่าเรื่องราวลึกลับนี้นะครับก็ถูกเล่าต่อกันมาเป็นตำนานจากรุ่นสู่รุ่นจนมาถึงปัจจุบันนะครับเสือสมิงก็ยังคงเป็นเรื่องราวลึกลับอาถรรพ์ของป่า ที่ได้ยินได้ฟังเมื่อไหร่ก็ทำให้ขนลุกขนชันไปตามๆกันเลยทีเดียวละครับ เอาละครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวตำนานของเสือสมิง ให้ท่านผู้ฟังฟังในเล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันนะครับหากท่านผู้ฟังชอบเรื่องราวในช่องของผม ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหนุ่มคงกระพันทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ท่านผู้ฟังครับเสือสมิงเป็นหนึ่งในตำนานวิญญาณร้ายที่แฝงกายอยู่ในป่าลึกและมักจะใช้เล่ห์เพทุบายหลอกล่อผู้ที่เดินทางผ่านไปผ่านมาในป่า เอาไปเป็นเหยื่อ และได้กลายเป็นหนึ่งในอาถรรพ์ที่คนเดินป่าทั้งหลายต่างหวาดกลัว และเล่าขานสืบต่อกันมาให้ลูกหลานได้ระมัดระวังตัวกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ตามที่กล่าวไว้ในตำนาน ระบุเอาไว้ว่าเสือสมิงนั้นก็มักจะเป็นคนที่กลายเป็นเสือ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นจากอาถรรพ์ของไสยเวท และเสือสมิงนั้น ก็จะมีฤทธิ์อำนาจมากกว่าเสือธรรมดามากมายนัก เสือสมิง ชื่นชอบการจับคนไปกินเป็นอาหาร หลังจากนั้น ดวงวิญญาณของคนที่ถูกเสือสมิงจับกินก็จะสิงสู่อยู่ในตัวเสือสมิง และทำให้เสือสมิงตนนั้นมีฤทธิ์มีอำนาจและมีอาถรรพ์มากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนั้น เสือสมิงก็ยังสามารถแปลงกายเป็นคนที่ถูกกินได้อีกด้วย โดยการแปลงกายนั้น ก็มักจะทำเมื่อต้องการหลอกล่อเหยื่อรายต่อไป ถ้าเสือสมิงยิ่งกินคนมากขึ้นเท่าไหร่ พลังอำนาจและอิทธิฤทธิ์ของตน ก็จะยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้นอีกด้วยครับ ตำนานของเสือสมิงนั้นได้ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์และวรรณคดีอยู่หลายครั้ง ซึ่งหนึ่งในนั้น ก็คือการบันทึกในพระราชหัตถเลขาของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ในครั้งที่เสด็จประพาสต้นไปยังจังหวัดจันทบุรีในปีพุทธศักราช 2419 โดยพระองค์และพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ ได้เสด็จทางเรือพระที่นั่งอัครราชวรเดชแล่นไปในชายฝั่งทะเลทิศตะวันออก การแปรพระราชฐานในครั้งนั้น จุดประสงค์ก็เพื่อต้องการให้พระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นพระองค์ยังต้องการรับรู้ถึงความเป็นอยู่ของประชาชน ซึ่งในระหว่างทางนั้นพระองค์ก็โปรดเสด็จเยี่ยมเยือนราษฎรและประพาสไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อให้รับรู้ถึงความเป็นอยู่ของราษฎรว่ามีความทุกข์ความสุขมากน้อยเพียงใด หรือที่เราเรียกกันว่าเสด็จประพาสต้นนั่นเองครับ ระหว่างทางนั้นเองพระองค์ก็ได้ทรงบันทึกว่า เมืองจันทบุรีในขณะนั้นเต็มไปด้วยป่าไม้สิงสาราสัตว์มีอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งช้างม้า นกเสือ และว่ากันว่าโดยเฉพาะเสือนั้น ก็มีอยู่มากเป็นอันดับต้นๆในป่าของประเทศไทยเลยทีเดียว และนอกเหนือไปจากนั้น ก็ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเสืออีกว่า ในช่วงเวลาดังกล่าวชาวบ้านที่จันทบุรีจะถูกเสือเข้ามาจับไปกินถึงในบ้าน ลากเข้าไปในป่าเอาดื้อๆสร้างความหวาดกลัวหวาดผวาไปทั่วเมืองจันทบุรี และในช่วงเวลานั้นก็จะมีพรานผู้มีประสบการณ์ก็มักจะให้ความเห็นว่าเสือดังกล่าวน่าจะเป็นเสือที่แก่มีความเชื่องช้ามากแล้ว การจะจับสัตว์ในป่ากิน สัตว์ในป่านั้นมีความคล่องแคล่วว่องไวก็คงเป็นไปได้ยาก จึงหันมาล่ามนุษย์แทน เพราะมนุษย์นั้นจะระวังตัวน้อยกว่าสัตว์อื่นๆในป่า มีที่อยู่เป็นประจำที่สำคัญเคลื่อนตัวช้ากว่าสัตว์ในป่ามากมาย เรื่องราวของเสือกินคนนั้นก็ทำให้ชาวบ้านหวาดผวาไม่กล้าที่จะเข้าไปหาของในป่ากินหรือแม้แต่เวลากลางคืนก็จะไม่ค่อยเป็นอันหลับเป็นอันนอนกัน ต้องคอยหายามมาเฝ้าเพื่อไม่ให้เสือลากไปกิน นี่คือชีวิตของคนจันทบุรีในช่วงเวลานั้นโดยเฉพาะคนที่อยู่ในชนบทและอยู่ใกล้ๆป่านะครับ เรื่องนี้ จึงร้อนถึงหูพระเนตรพระกรรณ และร้อนถึงพระยาจันทบุรี จึงต้องออกมาช่วยประชาชนเพื่อกำราบเสือเหล่านี้ ซึ่งในขณะนั้นพระยาจันทบุรีท่านก็ได้รวบรวมพรานผู้มีความชำนาญป่าเป็นจำนวนมากเพื่อออกไปล่าเสือเหล่านี้ หากว่าใครไม่มีปืนหรือขาดอาวุธทางราชการก็จะจัดหาให้ ซึ่งใช้เวลาไม่นานนักเสือจำนวนมากที่อยู่ใกล้ๆชนบทหรือตามหมู่บ้านรอบๆบริเวณป่าเขาก็ถูกสังหารไปเป็นจำนวนมาก ส่วนที่เหลือและพอจะมีแรงหนีไปได้ ก็หนีเข้าป่าลึกไป หลังจากเหตุการณ์สงบได้ไม่นาน ก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มีข่าวลือว่ามีเสือสมิงมาวนเวียนอยู่ในป่าจันทบุรี ซึ่งเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงทราบ ก็ได้มีบันทึกเรื่องดังกล่าวเอาไว้ว่า ราษฎรลือเกี่ยวกับเสือสมิงกันมาก จนทำให้มีความหวาดกลัวไปทั่ว เล่าสืบต่อกันว่า มีอาจารย์ชาวเขมรผู้หนึ่งสามารถสร้างน้ำมันเสือสมิงขึ้นมาได้ ต่อมาศิษย์ทั้ง3คนของท่าน ได้แอบเอาน้ำมันดังกล่าวไปทา ปรากฏว่าทั้งสามได้กลายร่างเป็นเสือสมิง ซึ่งตัวหนึ่งได้พลัดหลงจากเมืองเขมรมายังป่าแถบจันทบุรี บรรดาพ่อแม่ญาติพี่น้องของศิษย์ทั้งสาม ก็ติดตามมาตั้งแต่ป่าเขมรมาตลอด แต่ก็ยังจับไม่ได้สักที ระหว่างทางเสือสมิงตัวดังกล่าวก็ได้กัดคนตายมาโดยตลอด โดยมีคนตายที่พลิ้ว2คน ปากจัน1คน ป่าสีเซนอีก2คน รวมทั้งหมดเป็น5คน อาจารย์เขมรนั้นยังได้บอกอีกว่า หากว่าเสือสมิงนั้นยังไม่เคยกินคน ก็จะสามารถทำให้กลับคืนร่างเป็นมนุษย์ได้ ด้วยการเอาไม้คานตีหรือไม่ก็เอากะลาครอบรอยเท้าเอาไว้ นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้เสือสมิงกลายเป็นคนได้ แต่ในครั้งนี้คงจะไม่ได้ผล เพราะเสือสมิงตัวนั้น กัดคนตายมาแล้วถึง5คน นี่คือบันทึกของล้นเกล้ารัชกาลที่5นะครับ นอกจากเรื่องราวของเสือสมิงในพระราชหัตถเลขาของล้นเกล้ารัชกาลที่5แล้ว ก็ยังมีเรื่องราวของเสือสมิงอีกเรื่องหนึ่ง ที่ถูกถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงของพระธุดงค์ผู้มีอาคมแก่กล้ารูปหนึ่งโดยท่านได้เล่าเอาไว้ว่าในครั้งที่ท่านได้เดินธุดงค์เพื่อฝึกปฏิบัติตนตามแนวทางของพระพุทธศาสนานั้น ท่านได้ผ่านไปถึงสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่แถวเชิงเขา ที่นั่นถือว่าเป็นสำนักสงฆ์ที่ดูวังเวงวิเวกมาก จนในตอนแรกท่านก็ไม่คิดว่าที่นี่จะมีพระอาศัยอยู่ แต่เมื่อเข้าไปในสถานที่แห่งนั้นก็พบว่ามีพระภิกษุรูปร่างหน้าตาดุอยู่รูปหนึ่งจำพรรษาอยู่ เมื่อพระธุดงค์ท่านนี้เข้าไปข้างในก็พบว่า ข้าวของเครื่องใช้ ถูกวางไว้อย่างระเกะระกะรกรุงรังเหมือนไม่เคยผ่านการใช้งานมาเป็นเวลายาวนานหลายปี พระธุดงค์จึงเอ่ยถามพระภิกษุดังกล่าวว่า ในวัดนี้ มีท่านอยู่องค์เดียวเองเหรอ พระภิกษุที่อยู่ที่นั่นก็ได้เล่าว่าพื้นที่แถวนี้มีเสือดุจนทำให้ไม่มีพระภิกษุองค์ไหนกล้าจำพรรษา นอกจากข้าพเจ้าเพียงรูปเดียวเท่านั้นละ พระธุดงค์ท่านนั้น เมื่อเข้าใจเรื่องราวแล้วก็ค่อยวางใจไปได้เปลาะหนึ่ง แต่ก็ยังมีเรื่องให้แปลกใจอยู่นะครับ เพราะสำเนียงของพระภิกษุหน้าดุรูปนั้นดูพิกลแปลกๆว่าจะเป็นสำเนียงจำเพาะของคนแถบใดแถบหนึ่งก็ไม่ใช่ จะเป็นสำเนียงที่เหมือนกับว่าไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยในเมืองไทย อีกทั้งรอบวัดก็เต็มไปด้วยข้าวของรกรุงรังมีหญ้ารกเหมือนไม่มีคนพักอาศัยอยู่บริเวณนี้มานมนาน พระธุดงค์รูปนี้ จึงตัดสินใจปักกลดอยู่บริเวณลานวัด ห่างออกไปเพียง100 เมตรเท่านั้น แต่ก็คิดอยู่ในใจว่า พระสงฆ์หน้าดุรูปนี้อาศัยอยู่ที่นี่ได้อย่างไรกัน อยู่เพียงรูปเดียวแล้วสถานที่ก็รกรุงรังดูวิเวกวังเวงเช่นนี้ ด้วยอากัปกิริยาที่แปลกๆของพระภิกษุรูปนั้น รวมไปถึงความผิดปกติโดยรอบของสถานที่ ก็ทำให้พระธุดงค์นึกถึงเรื่องราวที่เคยได้ยินมาว่ามีพระกลายเป็นเสือสมิงเพราะเกิดจากการศึกษาไสยเวทวิทยาคม จนสามารถกลายร่างเป็นเสือได้ แต่ด้วยความที่ศึกษาไสยเวทวิทยาคมผิดทางหรือแก่กล้ามากเกินไป ก็ทำให้อาคมไสยเวทมนต์ดำนั้น กลับมาทำร้ายตัวเอง กลายเป็นเสือที่คอยจ้องจะทำร้ายผู้คนที่ผ่านไปมา ไม่ได้นึกถึงบาปบุญคุณโทษหรือข้อธรรมะที่พระสงฆ์ควรจะปฏิบัติ หรือไม่แน่ว่า เสือสมิงตนนั้น ก็อาจจะเคยกัดกินหรือฆ่าพระธุดงค์มาแล้วก็เลยทำให้เสือสมิงตนนั้นสามารถแปลงร่างกลายเป็นพระธุดงค์ได้ หลากหลายความคิดก็ผ่านเข้ามาในหัวของพระธุดงค์รูปนั้น แต่สำหรับหลวงพ่อที่เดินธุดงค์ท่านนี้ ท่านเองก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นพระธุดงค์ธรรมดาธรรมดาทั่วไป ท่านมีวิชาอาคมแก่กล้าติดตัวเช่นเดียวกัน หลังจากที่ปักกลดเสร็จ ช่วงเวลานั้นก็เป็นเวลาที่ใกล้เย็นมากแล้ว ท่านได้เอาควายธนูไม้ไผ่ในย่ามออกมาแล้วก็เสกคาถาปลุกควายธนูแล้วเอามาวางไว้ที่หน้ากลด พร้อมทั้งอธิษฐานในจิตว่า ใครมุ่งร้ายกับข้าก็ขอให้ราวี ใครมาดีก็อย่าไปทำร้ายเขา และในระหว่างคืนนั้นเองที่พระธุดงค์ท่านนั้น กำลังนั่งบำเพ็ญภาวนาอยู่ในกลด ท่านก็ได้ยินเสียงควายธนู ที่ท่านเสกอาคมปลุกคาถาไว้ พร้อมกับเสียงหายใจแรงดังฟืดฟาดซึ่งเป็นเหมือนสิ่งบอกเหตุที่กำลังบอกว่ามีสิ่งน่ากลัว และชั่วร้ายกำลังใกล้เข้ามาหา ไม่นานนักท่านก็ได้กลิ่นสาบเสืออย่างรุนแรง ต่อมาก็มีเสียงควายธนูตะกุยดินอย่างหนัก เหมือนเตรียมจะสู้กับอะไรบางอย่าง หลังจากนั้นพระธุดงค์ท่านนั้นก็เห็นควายธนูกระโจนไปข้างหน้าในความมืด แล้วก็เกิดเสียงดัง เหมือนกับว่ามันกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างนานกว่า10 นาที หลังจากนั้น เสียงทั้งหมดก็เงียบงันไป รุ่งเช้าพระธุดงค์ก็รีบเก็บกลดเก็บเข้าของอย่างเรียบร้อย รวมทั้งเจ้าควายธนูไม้ไผ่ที่อยู่หน้ากลดอีกด้วย แต่หลังจากที่เก็บของเรียบร้อย ท่านสังเกตบริเวณโดยรอบก็ปรากฏว่า มีร่องรอยแปลกประหลาด ที่ดูเหมือนการต่อสู้ของสัตว์ขนาดใหญ่2 ตัว บริเวณป่ารกรอบๆก็ดูเหี้ยนเตียน มีรอยคล้ายๆอะไรใหญ่ๆครูดไปครูดมาในดิน ท่านรู้สึกแปลกใจแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก พร้อมกันนั้นก็ได้เดินเข้าไปในโบสถ์ ภายในวัดเก่าๆร้างๆแห่งนั้น เพื่อที่จะอำลาพระภิกษุหน้าดุรูปดังกล่าว ปรากฏว่า พอเดินเข้าไปในอุโบสถหลังเก่าของวัด ภาพที่เห็นก็คือ พระภิกษุรูปดังกล่าวกำลังนอนอยู่บนเสื่อท่าทางอิดโรยเหมือนได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก แต่ก็ดูเหมือนว่า ท่านยังอดทนพยายามเก็บอาการแล้วก็ลุกขึ้นมาคุยกับท่าน พร้อมทั้งขอร้องว่า ให้พระธุดงค์อยู่ต่ออีกสักคืน แต่หลวงพ่อท่านนั้น ก็ปฏิเสธท่านไป แล้วให้เหตุผลว่าเพราะยังต้องไปธุดงค์และยังต้องเดินทางไปอีกหลายแห่ง แล้วก็รีบเดินจากพระภิกษุท่านนั้นมาอย่างไม่หันหลังกลับไปอีกเลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องเล่าอาถรรพ์แปลกประหลาดจากพระธุดงค์รูปหนึ่ง ที่ธุดงค์ในป่าเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องราวของเสือสมิง ที่เล่าจากปากของพรานเฒ่าผู้ช่ำชองในป่าดงพญาเย็นเมื่อหลายสิบปีก่อนเช่นเดียวกัน พรานเฒ่าท่านนี้ ท่านมีวัยประมาณ80กว่าปีนะครับทำให้ทุกวันนี้ ท่านหันมาทำเกษตรกรรมเลี้ยงชีพแทนการล่าสัตว์ แต่ความทรงจำในขณะที่ยังเป็นพรานหนุ่ม ก็ยังคงจำได้อยู่เสมอ และมีเรื่องราวที่พรานเฒ่าท่านนี้ไม่เคยลืมเลือนไปเลย นั่นก็คือเรื่องราวของเสือสมิง ที่พ่อของพรานเฒ่าท่านนี้เล่าให้ฟังสมัยที่ท่านยังอายุแค่ 6-7 ขวบเท่านั้น โดยคุณพ่อของพรานท่านนี้ได้เล่าให้ฟังว่า ในสมัยนั้น ป่าดงพญาเย็นยังใช้ชื่อเดิมว่าดงพญาไฟ บรรดาสัตว์ป่าต่างๆและสัตว์ร้ายต่างๆนั้นมีมากมายนับไม่ถ้วน เนื่องจากป่ามีความสมบูรณ์มากและเป็นป่าดงดิบ ผู้คนที่เข้ามาในป่าถ้าไม่ตายด้วยอาถรรพ์ป่า หรือสัตว์ป่าทำร้ายก็อาจจะต้องตายด้วยไข้ป่าต่างๆมากมาย ซึ่งครั้งหนึ่งพ่อของท่านและเพื่อน ก็ได้ออกไปล่าสัตว์เหมือนทุกครั้งโดยมีการทำห้างบนต้นไม้ซึ่งเป็นที่พักแรมอยู่สูงบนต้นไม้ ซึ่งห้างที่ว่านี้ก็จะสร้างจากไม้กระดานเก่าๆเพียงไม่กี่แผ่นตอกด้วยตะปูยึดติดกับต้นไม้ที่มีความสูงและแข็งแรง และในครั้งนั้น พ่อของพรานเฒ่าผู้นี้ก็ได้ไปสร้างห้างที่ต้นประดู่ต้นใหญ่แห่งหนึ่งครับ ขณะที่พ่อและเพื่อนๆกำลังนั่งอยู่บนห้างนั้น สายตาก็กำลังจับจ้องมองหาเหยื่อที่เป็นสัตว์ป่าอยู่ด้านล่าง แต่กลับได้ยินเสียงร้องคำรามไปก้องป่า ทำให้ทุกคนพากันตกใจ สัตว์น้อยใหญ่ก็พากันวิ่งหนีเหมือนกับว่าหายนะกำลังจะมาถึง ไม่นาน เจ้าของเสียงที่น่ากลัวน่าเกรงขามดังกล่าว ก็ปรากฏตัวเยื้องย่างอย่างช้าๆอย่างไม่กลัวใคร สุดท้าย ก็มาหยุดที่บริเวณหน้าต้นประดู่ที่พ่อของพรานและเพื่อนๆ ทำห้างอยู่บนนั้นนั่นเองครับ ทุกคนเห็นเหมือนกันว่าเจ้าเสือยักษ์นั้น มีร่างกายที่กำยำ กรงเล็บที่ยาว และดูเหมือนว่ามันพร้อมที่จะตะปบเหยื่อที่เข้ามาใกล้ๆได้อย่างน่ากลัวที่สุดแต่ที่น่าหวั่นเกรงที่สุดก็คือแววตาที่แดงก่ำ ไม่เหมือนกับเสือธรรมดาทั่วๆไป นอกจากรูปร่างหน้าตาที่น่ากลัวไม่เหมือนกับเสือทั่วไปแล้ว กลิ่นสาบจากตัวของมันก็ยิ่งรุนแรงมากกว่าเสือทั่วๆไปอีกหลายเท่าเลยทีเดียวล่ะครับ สิ่งที่ทุกคนกังวลมากในขณะนั้นก็คือ หากว่าเจ้าเสือร้ายตัวนี้ สามารถปีนต้นไม้ขึ้นมาบนห้างได้ เชื่อว่าทุกคนคงไม่พ้นชะตากรรมเดียวกัน นั่นก็คือต้องตายอย่างแน่นอน และท่ามกลางความมืดมิด เงียบสงัดของค่ำคืนในวันนั้น ในขณะที่ทุกคนกลัวจนทำอะไรไม่ถูกอยู่นั้น พ่อของพรานท่านนี้ก็จึงตั้งสติ เพราะในใจก็คิดว่า เสือตัวนี้ไม่น่าจะใช่เสือธรรมดาอย่างแน่นอน และน่าจะเป็นเสือสมิงในตำนานยังไม่ต้องสงสัยแน่ๆ ท่านทำอย่างไรรู้ไหมครับ ท่านตั้งนะโมสามจบ ต่อจากนั้น ก็ท่องด้วยคาถาไล่เสือสมิง ที่เหล่าบรรพบุรุษของพราน ได้ส่งต่อสืบทอดกันมา หลังจากนั้นเพียงไม่นาน เจ้าเสือสมิงตัวดังกล่าวก็หายตัวไปอย่างรวดเร็ว แล้วหายไปในลักษณะไหนทราบไหมครับ ไม่ได้วิ่งหายไปอย่างเสือธรรมดาทั่วๆไปนะครับ แต่หายแบบสลายไปกับอากาศธาตุยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวล่ะครับ หลังจากที่เจ้าเสือตัวขนาดยักษ์ตัวนั้นหายไป ทุกคนที่อยู่บนห้างต่างก็อยากจะรีบกลับบ้าน โดยที่ไม่มีใครต้องการสัตว์ป่าหรือของป่าอะไรอีกต่อไปแล้ว เพราะทุกคนต้องการจะรักษาชีวิตของตนเองและออกจากป่าแห่งนี้ไปอย่างปลอดภัย แต่ในช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ค่ำมืดแล้ว กว่าจะได้ออกจากป่าก็คงจะถูกเสือกินอย่างแน่นอน และเชื่อว่าแม้ว่าเสือสมิงตัวนี้จะหายไป แต่มันก็คงอยู่ไม่ไกลจากห้างแห่งนี้ และถ้าเราออกจากป่าไปตอนนี้ คิดว่าพวกเราทุกคนก็คงจะเป็นเหยื่อเจ้าเสือสมิงตัวนี้แน่ๆ ดังนั้นทุกคนบนห้างจึงตกลงกันว่า เดี๋ยวพอถึงเวลารุ่งสางของวันพรุ่งนี้ เราก็จะกลับบ้านกัน คืนนี้เราคงจะต้องพักแรมกันที่นี่ก่อน เมื่อเข้าสู่เวลาดึกสงัด ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอ ให้ตะวันขึ้นอย่างรวดเร็ว ป่าโดยรอบก็เงียบสงัดวังเวงมากยิ่งขึ้น ยิ่งดึกเท่าไหร่ ความเงียบสงัด ความเย็นของผืนป่าและความวังเวง ก็ยิ่งมากขึ้นทุกที ทำให้บรรยากาศรอบๆตัวก็ยิ่งน่ากลัว มากขึ้นหลายเท่าเลยทีเดียวล่ะครับ มีเพียงแต่คบเพลิง แล้วก็ไฟฉายเล็กๆเท่านั้น ที่พอจะทำให้ทุกคนอุ่นใจ และในขณะที่ทุกคนเหน็ดเหนื่อยและใกล้กำลังจะเคลิ้มหลับ ในช่วงเวลาดึกสงัดนั้น ทันใดก็ได้ยินเสียงคนสองคนกำลังเรียกพ่อของพรานเฒ่าและเพื่อนๆอยู่ ทุกคนตกใจและลืมตาขึ้น และเมื่อมองตามเสียงลงไปด้านล่าง ก็พบเห็นผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่ง อายุประมาณ20กว่าๆแต่งตัวคล้ายกับชาวบ้านทั่วๆไปกำลังเรียกให้ทุกคนลงไปหา โดยบอกว่าเป็นชาวบ้านที่หลงป่าอยู่นานแล้ว อยากจะขอขึ้นไปพักบนห้างด้วย แต่ก็ขึ้นไปไม่ได้ ให้พวกเราที่อยู่บนห้างนั้น ช่วยลงมาเอาตัวขึ้นไปหน่อย เมื่อทุกคนบนห้างได้ยินอย่างนั้น ก็มีเพื่อนของพ่อพรานคนหนึ่งบนห้าง ก็มีความอยากที่จะลงไปช่วยหนุ่มสาวคู่นั้น เพราะคงเกิดความเห็นใจว่าพวกเขาหลงป่าอยู่นาน แล้วคงจะไม่พบเจอใคร มีความลำบากอยากจะไปช่วยเหลือเขา และแถมหญิงชายคู่นี้ก็คงเป็นคนในละแวกหมู่บ้านของเรา เพราะไม่อย่างนั้นจะรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของพวกเราได้อย่างไร แต่ในขณะที่เพื่อนของพ่อกำลังจะลงไปรับ พ่อของพรานเฒ่าท่านนี้ก็พบสิ่งผิดปกติของชายหญิงคู่นี้ นั่นก็คือคนทั้งสองไม่กล้าสบตาคนข้างบน ขณะพูดก็ก้มหน้าก้มตา นอกจากนั้นผู้หญิงและผู้ชายสองคนนี้ก็มีกลิ่นแปลกๆมีกลิ่นตัวที่แรงมาก คล้ายๆกับกลิ่นสาบเสือ ที่พวกเขาเพิ่งได้กลิ่นเมื่อตอนหัวค่ำของค่ำคืนในวันนั้นนั่นเอง พ่อของนายพรานก็เตือนเพื่อนคนนั้น บอกว่าเฮ้ยอย่าลงไปเด็ดขาดนะเว้ย เชื่อฉันเถอะ น่าจะมีอะไรแปลกๆแล้วล่ะ แล้วพ่อของนายพราน ก็ได้ไล่ชายหญิงคู่นั้นให้ไปพักที่อื่น แต่ทั้งสองก็ยังอ้อนวอนและไม่ยอมเดินไปไหนกลับเดินไปเดินมา รอบๆต้นประดู่ที่มีห้างนั้นอยู่ และพยายามที่จะเดินขึ้นมาบนห้างหลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถไต่ขึ้นมาได้สักที ภายหลัง พ่อของนายพรานท่านนั้นเห็นท่าไม่ดี ไล่ก็ไม่ไป แถมยังพยายามที่จะปีนขึ้นมาบนต้นไม้ต้นนี้อีก พ่อของนายพรานท่านนั้น ก็ได้สวดมนต์และบริกรรมคาถาไล่เสือสมิงอีกครั้ง หลังจากนั้น ชายหญิงทั้งสองคน ก็เดินหายเข้าไปในความมืด ไม่นาน ก็มีเสียงคำรามดังไปทั่วอีกครั้ง พร้อมกับมีเสือยักษ์สองตัวกระโจนออกมาจากในป่า หนึ่งในนั้น ก็เป็นเจ้าตัวเคืองที่เจอเมื่อตอนหัวค่ำ ซึ่งทุกคนก็ยังจำภาพของมันได้ดี ส่วนอีกตัวหนึ่ง เป็นเสือตัวใหม่ที่ขนาดตัวก็ไม่แพ้ตัวแรกเลย เจ้าเสือทั้งสองตัว พยายามที่จะขึ้นมาบนห้าง แต่กระโจนยังไงก็กระโจนไม่ถึง ทุกคนบนห้างตกใจตื่นกลัว เรียกได้ว่าหัวใจจะวาย บางคนแทบจะกระโดดห้างหนีเลยทีเดียวล่ะครับ หลังจากนั้นพ่อของนายพรานที่มีสติมากที่สุดก็นั่งบริกรรมคาถา และสวดมนต์ไล่เสือสมิงอีกครั้ง หลังจากบริกรรมอยู่หลายเที่ยว เสือสมิงทั้งสองตัว ก็กระโจนเข้าไปในป่า แล้วก็หายไปในความมืดอีกครั้ง จนกระทั่งรุ่งสาง ทุกคนก็รีบปีนลงมาจากห้าง แล้วก็พากันรีบเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย พ่อของพรานเฒ่า จึงได้นำเรื่องราวดังกล่าวมาเล่าสู่ให้ลูกชายฟัง ตั้งแต่เล็กจนโตจนมาถึงปัจจุบัน เรื่องราวของเสือสมิงป่านี้ ก็ยังอยู่ในความทรงจำของพรานเฒ่าอายุ 80 ท่านนี้ ไม่เคยเลือนหาย และก็ยังเป็นคำสอนเป็นอุทาหรณ์ให้พรานรุ่นใหม่อยู่เสมอว่า ทุกครั้งที่เข้าป่านั้นมีอันตราย มีอาถรรพ์ และถ้าพบเจอเรื่องราวแบบนี้ หรือมีผู้คนมาเรียกให้ลงจากห้างในเวลาค่ำคืนแบบนี้ ก็ห้ามลงเป็นอันขาด เพราะตัดสินใจผิดพลาดเพียงครั้งเดียวก็อาจจะหมายถึงชีวิตและดวงวิญญาณ ก็ต้องตกเป็นทาสเสือสมิงอยู่ในป่าตลอดไป อีกหนึ่งเรื่องราวของเสือสมิงที่โด่งดังเป็นอย่างมากจนมีการนำเรื่องราวของเสือสมิงนี้ ไปลงในหน้าหนังสือพิมพ์ทำให้ชื่อเสียงของเสือสมิงนั้นได้กลับมาสร้างความหวาดกลัวอีกครั้ง โดยเรื่องนี้ ต้องย้อนเวลาไปถึงประมาณ30กว่าปีซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในแถบภาคเหนือของประเทศไทย โดยขณะนั้น ได้มีเสือตัวใหญ่ ออกมาไล่ทำร้ายชาวบ้านในหมู่บ้านดังกล่าวอยู่เป็นประจำ ทำให้ชาวบ้านเกิดความหวาดกลัวเป็นอันมาก จนไม่เป็นอันทำมาหากิน ซึ่งต่อมา ก็ได้ขอความช่วยเหลือให้หน่วยตชด.เข้ามาช่วย เมื่อหน่วยตชด.เข้ามา ก็ออกล่าเสือร้ายตัวนั้นในทันที หน่วยตชด.พยายามที่จะเข้าไปดักจับเจ้าเสือยักษ์ตัวที่ว่านี้หลายครั้ง แต่เข้าไปทีไร ก็ยังไม่พบร่องรอยของมัน จนในที่สุด ในช่วงดึกของวันวันหนึ่ง บริเวณศาลาที่ตั้งของหน่วยตชด.ในป่า ก็เกิดโยกเยกโอนเอ็นไปมา ทั้งหมดทุกคนต่างตกใจ ปรากฏว่า เมื่อมองไป เป็นเจ้าเสือยักษ์ขนาดใหญ่ตัวดังกล่าว ยืนอยู่ที่โคนเสาที่ศาลาของหน่วยตชด.นั่นเอง ไม่รอช้าเจ้าหน้าที่ตชด.ในขณะนั้น ก็พากันยิงกระหน่ำใส่เจ้าเสือตัวนั้น จนคิดว่าน่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัส หลังจากนั้นเจ้าเสือยักษ์ตัวนั้นก็วิ่งหนีเข้าป่าไป พอถึงรุ่งเช้า หน่วยตชด.ก็ออกแกะรอยเจ้าเสือตัวดังกล่าวที่ได้รับบาดเจ็บวิ่งหนีเข้าป่าไป โดยใช้วิธีตามรอยเลือดไป สุดท้ายพอตามเข้าไปในป่าลึกเจ้าหน้าที่ตชด.ก็เดินมาหยุดที่บริเวณเนินดินแห่งหนึ่ง ด้วยความสงสัย จึงช่วยกันขุดดินในบริเวณนั้นขึ้นมา ปรากฏว่า สิ่งที่พบอยู่ใต้ผืนดินก็คือ ศพของชายคนหนึ่งซึ่งท่อนบนนั้นเป็นมนุษย์ ส่วนท่อนล่างนั้นเป็นเสือลายพาดกลอนตัวใหญ่ ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคน และผู้พบเห็นในขณะนั้นพากันตกใจถึงกับพูดอะไรไม่ออกกันเลยทีเดียวครับ จึงนำเรื่องดังกล่าวไปสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่ในบริเวณนั้น ซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายต่างก็ให้ความเห็นตรงกันว่า ชายคนนั้น น่าจะเป็นเสือสมิง แต่ยังไม่เป็นเสือสมิงที่สมบูรณ์นัก เนื่องจากอาคมยังไม่แก่กล้าพอ และสาเหตุที่เป็นเสือสมิงนั้นเพราะว่าอาจจะไปผิดผีแต่จะไปผิดผีอย่างไรนั้นก็ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้และเป็นเรื่องที่ยากจะคาดเดา แต่ภาพที่เห็นและสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็สร้างความแปลกประหลาดใจให้กับเจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นและกลายเป็นเรื่องเล่าที่เป็นตำนานของเสือสมิงให้กับบริเวณนั้นเรื่อยมาครับ จากเรื่องทั้งหมดที่ได้ฟังมานี้นะครับไม่ว่าเรื่องราวของเสือสมิงจะไปเกิดณสถานที่ใดหรือในป่าดงดิบแห่งใดก็ตาม คนโบราณ ก็มักจะพูดไปในทำนองเดียวกันว่า เสือสมิงนั้นมักจะเกิดจากผู้ที่มีอาคมแก่กล้าลุ่มหลงในไสยเวทมนต์ดำแล้วศึกษาร่ำเรียน จนสามารถแปลงกายเป็นเสือได้แต่บางครั้งเมื่อแปลงกายเป็นเสือได้แล้ว ก็ไม่สามารถกลับคืนร่างเดิมได้ ดังนั้น จอมขมังเวทที่เป็นมนุษย์แต่เข้าไปอยู่ในร่างของเสือร้ายจึงต้องออกไล่ล่า และเมื่อฆ่าคนสร้างบาปสร้างกรรมมากขึ้น ดวงวิญญาณและความอาฆาตจากผู้คนที่เสียชีวิตเหล่านั้น ก็ยิ่งทำให้เสือสมิงตัวนั้นมีความเฮี้ยนและมีอาถรรพ์มากขึ้น และต้องคอยอาศัยอยู่ในป่าลึกเพื่อคอยกัดกินผู้คนที่ผ่านไปมา แล้วก็ต้องใช้เล่ห์กล อุบาย ด้วยการแปลงกายเป็นคนหรือมนุษย์ ที่ตนเองได้กัดกินและฆ่าชีวิตพวกเขาไป สร้างบาป สร้างเวรสร้างกรรม อยู่ในป่าดงดิบลึกถลำลึกอยู่ในวังวนแห่งความมืดของมนต์ดำตลอดไปครับ และนั่นก็คือเรื่องราวตำนานของเสือสมิงที่หนุ่มคงกระพัน official นำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชอบเรื่องราวเหล่านี้ท่านผู้ฟังก็สามารถหาอ่านได้นะครับจากหนังสือของสำนักพิมพ์เพชรประกาย ก็ต้องขอบคุณเรื่องราวจากสำนักพิมพ์เพชรประกายด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับต้องการจะสนับสนุน และอุดหนุนหนังสือจากสำนักพิมพ์เพชรประกายนะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งได้ที่เว็บไซต์หรือเพจของสำนักพิมพ์เพชรประกายนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ